และก็ฝากน้องๆลูกๆหลานๆคนที่นี่ด้วยว่านี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่น้องตกฟากมาที่นี่นะครับตกฟากในหมู่บ้านนี้ประเทศนี้นะครับ มีโอกาสมากครับไม่น้องๆมีโอกาสมากกว่าคนข้างนอกมากๆนะครับ
จิตใจมีธรรมะ ไม่ร้อนวูบดังถูกไฟ ปัญญาเป็นตัวหารความทุกข์มีวันสลายจิตบำเพ็ญมากพอ เชื่อมธรรมะที่ขาดหายพบใดๆไม่เทียมเท่าคนพบธรรม ไม่อาจกระทบคนบำเพ็ญใช้ธรรมสู่ธรรม ทางที่กรรมจะพ้นก็ใจตรงนี้ ทุกวันเมื่อทำไม่เคยแยกจากพบคนมาคุมจิตใจไม่ง่ายผู้ฝึกใจนี้ไว้มากไม่ถือโทษจำเข้าใจขึ้นมาไม่ตีถอยห่างสังคมวุ่นจากคนพูดคนละคำนำธรรมพบธรรมความวุ่นใจคลายลดลง